โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม CCG ด้านะครับ นี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้ครับ เกมนี้ เนี่ย มันมีมินิเกมหลากหลายรูปแบบนะครับ ผมเล่นเมื่อเช้านี้เลย เราจะมาเล่นเกมมินิ ไม่ เบสบอลกันเบสบอล อ่ะ โฆษณา โอเคก็กลับมากันต่อกดที่ตรงนี้ อย่างรวดเร็ว เมื่อเช้านี้ผมก็เล่นชนะนะ เอาแค่หนึ่งอันนะก็น่าจะพอ โอเคแล้วก็รอสักครู่นะ โอเคผมอยู่ทีมสีเหลือง ซื้อบล็อกก่อน เกมนี้โหลดได้ในมือถือนะครับ บล็อกขนแกะเหรอ ทำทางมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อบล็อกไป เก็บตก ถ้าเดินต่อ เพชรนี่สำคัญนะ ผมจะบอกที่วิธีการใช้เพชรนะครับ เพชรอ่ะมันใช้ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยร้านค้านี้ไม่ได้แต่มันต้องมาหาพ่อมดมันต้องมาเอาอัพนี้ แล้วก็อัพนี้ไปด้วย เห็นไหมได้แล้ว เดี๋ยวก่อนลากอันนี้มาก่อน ซื้อดาบทองมาก่อนเลย เก็บดาบเหล็กก่อนเอาไว้ใช้ คราวหน้า นอดาบเหล็กมันหายไปแล้ว มันจะเปลี่ยนดาบให้ เสียใจมาก ต่อไปตรงนี้เลยก็แล้วกันขี้เกียจ พอผมต่อทางตรงนี้เพื่อนอาจจะไม่ต่อทาง ตรงนู้นก็ได้ เพราะว่าผมเคยเป็น แต่มีทางนี้สองทางมันก็ดี ไปเก็บข้างบน เย้ เราได้ของมาด้วยเด็ก โอ้ยเกือบตก โอ้วางบล็อกไม่ตรงอ่ะ เก็บเพชรไปด้วย ไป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  มันรู้สึกว่าเสียวอ่ะ เสียวจ้าด ทีมสีเหลือง อันนี้โดนขุดแล้วเหรอ ยังอยู่นี่ ทำไมทีมสีเหลืองเหลือ3คนนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ตั้งนานแล้ว ช่างมันนะเถอะ แบบนี้ก่อนดีกว่า นี่อัพนี้ มันจะช่วยเพิ่มเนี่ยช่วยการ drop เร็วขึ้น ไหนเนี่ย มันช่วยการ drop เร็วขึ้น โอ้โหเหล็กมีตั้ง100ซื้อไปเลย มีของตั้งเยอะ เครื่องมือเพชร เก็บทองไว้ก่อน ไว้ใช้ต่อ นั่นไงธนูเฉียดหน้า ใครยิง ตรงนั้นนี่เอง มาตรงนี้ทำไม นี้ขอโทษ มันต้อง ชิบหาย แกอยู่เฉียดด้วย จะยิงไหม ไม่ต้องยิงหรอก ไปซื้อ เลยนะ ลูกธนู ซื้อได้ไหม ซื้อธนู ขอธนูหน่อย ธนูหนึ่งอัน ลูกธนู มันยังไม่อัปดาบอีกเหรอ นี่เร็ว โอ้ตกอ่ะ ของทั้งหมดหนอไม่มีนี้อ่ะ เติมเกมไม่ได้ดอของทั้งหมดไม่หนา เครื่องมือเพชรของห้อย หายไปหมดแล้ว ชิบไก่เร็วไง เมื่อกี้ใครตี มันบอกว่าทำเป็นไม่เห็น <laughs> จะล้างแค้นให้ได้เลยชุดเกราะเพชร อัพนี้ก่อน โอ้ยใครตีโอ้ย เก่ง โอเค วันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อันนี้อะไรอ่ะมาดู กัน อยู่ในเซิร์ฟไหนเนี่ย เลเวล3แล้วเหรอ เพิ่งรู้ อันนี้คืออะไร จะเข้ามาได้ทุกเมื่อเหรอ โอ้พอออกละ พอเลย โอเค ก็จะน่าได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้คลิปอาจจะสั้นนิดหนึ่งนะ บายครับ